You can click subscribe, share, and ring the bell to make new clip notifications.
และรายการ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามรายการต่อไปครับ
This content is general audience, and all ages admitted.
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะกับทุกเพศทุกวัย
ก่อนจากกัน ขอสัญญา ฝากคาถาตรึงตราจนกว่าจะพบกันใหม่ โบกมืออำลา สัญญา เพราะความรักติดตรึงห่วงใย ด้วยใจผูกพันมั่นคง ด้วยความดี นั้นไป จากไปแล้วค่ะ เธอพิทักษ์ดวงใจ อย่าได้ลืมเลือน
สัญญาจะไว้อย่างไร
อ่าชูมือสูงๆเลยค่ะ
เราคงได้มาพบกัน ไม่มีสิ่งใดขวางกัน เพราะเรามั่นในสัญญา นี่คือสัญญาของเรา ดอกนกยูงบานเบ่งเดือนเมษา สะดุดตา ดอกใบแผ่ไพศาล นั่นแหละคือสัญลักษณ์ อนุบาล ดอกแสกเด่น ชูการเขียวขจี เรานี้ดังพี่น้องปองรักใคร สามัคคี ร่วมใจ กันเต็มที่ รักกันไว้ ด้วยน้ำใจ และไมตรี จากไปแล้วก็ยังมี ใจสัมพันธ์ คราใด เห็นดอกนกยูงบาน เหมือนเป็นสัญญาณ เรียกขวัญ
ตั้งใจเรียนหนังสือนะ เรียนหนังสือเก่งๆนะ มากอดหน่อย
จะรักกัน รักกันมัน รักกัน นิรันดร ดอกนกยูงบานเบ่งเดือนเมษา สะดุดตา ดอกใบแผ่ไพศาล นั่นแหละคือสัญลักษณ์ อนุบาล ดอกแสกเด่น ชูการเขียว ขจี เรานี้ดังพี่น้องปองรักใคร สามัคคี ร่วมใจ กันเต็มที่
ตั้งแต่วันที่พวกเรานั้นรู้จักครูไม่มีวันไหนครูไม่บ่น แต่ละคำระคายบาดหู ทุกๆคนไม่มีใครอยากสนใจครู ผิดอะไรนิดเดียวครูเห็นเป็นเรื่องยาวบ่นจนใครก็ดึงไม่อยู่ พวกเราเองก็เลยรวมหัวตั้งชื่อครูเรียกคุณครูว่าครูกระดาษทราย แต่ครูคะรู้ไหมที่ครูคอยว่าเรา ดุเรา อยู่ทุกวัน ครูคะรู้ไหมกระดาษทรายแผ่นนั้น นั่นเองขัดเกลาเราจนได้ดี
อยากให้วันนี้ครูได้รู้และได้เห็นว่าครูทำให้เป็นอย่างนี้ จากวันวานแม้พวกเรานั้นไม่ค่อยดีแต่เรามีวันนี้เพราะครู อยากจะบอกเรารักครู คุณครูกระดาษทราย
แต่ก่อนนั้น ฉันยังแปลกใจ ที่เห็นใครลำลาจากกันด้วยการร้องไห้ แต่บัดนี้ เมื่อเราต้องไป ก็ถึงวันที่ฉันเข้าใจว่าเพราะอะไร เมื่อเราต้องไป พบเพื่อนใหม่ ซึ่งอาจ ไม่มีใครเข้าใจเราเหมือนเพื่อนคนเดิม กว่าจะรักเท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไห กว่าจะรัก เธอวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไหร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน ใช่เพียงมองตากันเมื่อไหร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน
เธอกับฉันเรานั้นเป็นเพื่อนกัน มีน้ำใจให้กันทุกวัน ขนมของเล่นแล้วก็แบ่งปันกัน เพราะว่าเธอกับฉันเรานั้นเป็นเพื่อนกัน เธอกับฉันเรานั้นเป็นเพื่อนกัน มีน้ำใจให้กันทุกวัน ขนมของเล่นแล้วก็แบ่งปันกัน เพราะว่าเธอกับฉันเรานั้นเป็นเพื่อนกัน
เพื่อนเอ๋ย ร่วมสนุกกันมา แต่เวลาต้องพาให้มาจากกัน ไม่ มีสิ่งใดความกัน หากแผ่นดิน ไม่ฝังกายจะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู้ฟันฝ่า รอยรับดวงใจสัญญาปอง โชคดีนะครับเป็นเด็กดีนะครับ ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีนะครับ สู้ๆสู้ๆเป็นเด็กดีอย่าดื้อ นะครับสู้ๆ
You can click subscribe, share, and ring the bell to make new clip notification.
และจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามรายการต่อไปครับ และก็ติดตามทุกช่องทางของ P-SAGA ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ